กระทรวงการต่างประเทศแจ้งความคืบหน้าเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกันว่า กระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ ประเทศอิสราเอลว่ามีคนไทยจำนวน สิบสอง คนได้รับการปล่อยตัวแล้ว และได้ข้ามเข้ามาในอิสราเอลผ่านช่องผ่านแดนราฟา ขณะนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปยังจุดคัดกรองที่ฐานทัพอากาศฮาสริม เบื้องต้นยังไม่ทราบเพศและชื่อตัวประกันที่ถูกปล่อยตัว โดยคนไทยทั้ง สิบสอง คนจะถูกนำไปยังโรงพยาบาล โดยเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตจะเดินทางไปพบที่โรงพยาบาลดังกล่าว ซึ่งทั้ง สิบสอง คนนี้จะอยู่ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์และพยาบาล โดยห้ามพบบุคคลภายนอกเป็นเวลาอย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมง กระทรวงการต่างประเทศขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับแรงงานไทยและครอบครัวของทั้ง สิบสอง คนที่ได้รับการปล่อยตัว และจะเร่งนำทุกคนกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัยทั้งนี้รัฐบาลไทยขอขอบคุณรัฐบาลอิสราเอล อิหร่าน อียิปต์ มาเลเซีย กาตาร์ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี และทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเจรจา เพื่อช่วยเหลือตัวประกันชุดแรก และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตัวประกันที่เหลือทั้งหมดจะได้รับการดูแลและปล่อยตัวอย่างปลอดภัยโดยเร็วที่สุด ทั้งนี้นายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโพสต์ข้อความผ่าน X ว่าดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับรายงานการปล่อยตัวประกันคนไทย สิบสอง คน ซึ่งสถานทูตของไทยในภูมิภาคเตรียมพร้อมและประสานงานกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว และกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมจัดส่งทีมงานเพิ่มเติมจากประเทศไทยไปด่วน ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน